เป็นจังไดเนาะพี่น้องแม่ครัวนะครับผม เป็นห่วงแต่แม่ครัวเราไปงานใดก็ได้ นะครับผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความแสบความนัว ผู้เหตุการณ์หนักกว่าหมู่ <laughs> โดยเฉพาะแม่ครัว พ่อบ้าน บ่ปันไหนได้พ่อบ้าน พ่อบ้านส่วนมากงานก็สิมาไปจุ่มเต้นจัดโต๊ะ แม่ครัวจัดการเอาเบิด <laughs> ทั้งเห็ดทั้งปรุงไปสิแล้วแม่นเอาไปล่างเนาะเอาอยู่น้ำกันพี่น้อง อยู่น้ำกันเป็นหมู่กัน บายบายมาจากหน่อยก็สิเหลือแต่แม่ครัวกับแผนกบัญชีกับทีมงานโฆษกนี่แหละ <laughs> พอได้หยอกกัน ช่วงเช้าก็สิมีแขก หนาหูหนาตาในจักหน่อย นะครับต้อนรับกลับสู่เด้อพี่น้องปองไปผู้ใดไปผู้ใดมากก็ได้นะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ ขอกราบประทานอภัยแทนเจ้าภาพได้แม่เด้อถือว่าเป็นกันเอง หาลังเทียกสิเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ ผู้นั้นไปผู้นี้มา <laughs> ขาดเหลือหยังก็ยกไม้ยกมือควักเอาโลด ถือว่าเป็นกันเองมื้อนี้เนาะเอาบุญน้ำกันกับทรงดวงวิญญาณผู้ไหว้ชนบ่ว่าจะเป็นแม่ฝุ่นนะครับคุณหน้านะครับนางดวงใจพูนศรีวิวัฒน์นะครับแม่กับลูกนะครับสองกองบุญมื้อนี้ เพิ่นว่าสั่งความไว้ว่า ขั้นแม่ตายไปว่าสั่นไปถามว่าผู้เป็นลูกเป็นเต้าขั้นแม่ตายไปเฮ็ดบุญแล้วก็เอาน้องมาเฮ็ดน้ำเด้อ เป่าเลี้ยงทาสมันมาให้อยู่น้ำกันนี่แหละเอาใส่น้ำกันเลยเอาอัฐิหรือว่าอดูกนี่ใส่น้ำกันเลยเป็นแม่กับลูกโอ้เนาะเอาเกิดชาติหน้าชาติไหนก็ไปเป็นลูกเป็นเต้าเป็นแม่เป็นลูกกันคือเก่าเด้ออีแม่เด้อแม่ฝุ่น นะครับพร้อมด้วยน้องดวงใจ นะครับผู้ใดไหว้ชนนะครับจากพี่จากน้อง ออกมาเบิ่งมาแย่งกันพี่น้อง ว่าไปเรื่อยๆอาจารย์เฮา <laughs> เฮาก็สิได้ไปงานจังซี่ละซอยพี่ซอยน้องเฮ็ดบุญด้วยเสียง ราคาว่าจ้างบ่เท่าใดดอกไปด้วยใจรัก เฮ็ดบุญนำกัน กับอีพ่ออีแม่บ้านเฮานี่ล่ะ ขออย่างเดียวขอว่าเสียงจะเบิดง่ายเด้อ ให้ได้ใส่เฮ็ดบุญไปโดนๆน้ำพี่น้ำน้อง บัดนี้ มื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงไว้ลมดี บุญเฮามีจังผ่านพบกะสวลาว่าบุญดอกคุณล้น คนกะมาหนาแน่น มาทำทางจนล้นอังผมผู้นั่งประกาศห้องฉลองทานได้อาลาพอ จังว่าบัดนี้เด้อ จังว่าบัดนี้ทานมาฝากทรัพย์ลงบัญชีลงทะเบียนการทำดีเพื่อผ่านทั้งสวรรค์ ฟ้า อนิจจตาพระเพิ่นเว้าโอ้ยฟังเอาว่าบ่เทียงวันนี้เว้าปากเกียงโอ้ยวันหน้าสิอยู่ใส เพิ่นว่าเดินก็ยังได้หายใจอยู่หักคือยังมือได้พังทลายลงกะสัวลาว่าตายบ่มีหู สิเป็นคู่หรือเป็นคอยเป็นนายห้อยหรือนายพัน เอ้ย ก็คือกันบ่มันแกนพ่อแม่ เอ้ยมีเงินแสนจะฟ้าวเบากระเป๋าปีพัดเหี่ยว โอ้ ให้มาปงใจสร้างทางสวรรค์เพิ่นเปิดป่องถึงนิพพานดอกของน้องหีบมา สร้างวัดสุวาลาบุญ จังมาเดี๋ยวนี้เด้อจังมาเดี๋ยวนี้เด้อโลกกำลังสิว่าบุญจากสิแตกกันหรือดับให้หาบุญมาลองรับระซอยแห่งกันไว้ ฝากปัจจัยลงพื้นศาสนาลำคาทั้งตักบาตรและญาตินำบุญสิคำว่าซอยสู่ ทรัพย์สมบัติบอกให้หูบ่มีแก่นบ่มีสารเชิญทำบุญดอกทำทานให้ยางมาดอกทางพี่ ฟัง โคศกเสียงดี สิได้หวยดอกพอให้ท่านเท่าได้เอ้ย บ่ได้ว่า เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อเป็นทรัพย์สินเงินตราคนละบาทละเบียรับพรแล้วจังคอยเมื่อ โอ้ยน้อแม่ทั้งเจ้าภาพเพิ่นกันยังเอื้อ เพื่อเจ้าภาพใหญ่ดอกในงานผู้ทำบุญดอกทำทานอย่าด่วนเมียดอกทรงฟาว ทั้งผู้สาวและผู้เฒ่ามาเอาบุญอย่างเต็มอิ่มปรารถนาแล้วยิ้มยกมือขึ้นดอกใส่หัว เกิดชาติใดก็จะได้ไปดอกเกลือกวาม น้ำความทุกข์หรือความจนให้เป็นคนมีเงินหมุนหุ่นสวยดอกรวยลำ โดยผลทานที่ทำสร้างเป็นหนทั้งให้เที่ยวไตไปสวรรค์นอชาติหน้าพุน นิพพานพุน บ่ลาอยู่เนา โอ้ยโอ้ ย โอ้ย เออ เอย ลันนา นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันกันปันแบ่ง เพิ่นว่าน้ำอยู่แอ่ง คันเฮากินจั่งอิ่มท้อง อย่าคองขาดอกผู้ใด ยับเข้ามาใกล้ๆ ไมโครโฟนประกาศสงฆ์ใจประสงค์ดอกต่อตั้งแม่นท่านน้อยให้คอยเล่ม เพิ่นว่าบุญบ่เต็มดอกมื้อนี้ มื้อใหม่จั่งค่อยเสริมเติมกันไปกันมา ส่วนปลาร้าสิหลายล้น เกิดเป็นคนดอกมาแล้วมันแสนดี อีพ่อใหญ่มันแสนดีเด้แม่ใหญ่ คือจั่งบุญอันที่เฮาดอกเฮ็ดไว้นำไปใส่ดอกส่งตาม เพิ่นว่าข้าวและน้ำของอยู่ของกินให้มีศีลมีทานอยู่สำบายก็พอแล้ว แนวสิดีไปทางหน้าคือทานศีลภาวนาบุญจะได้เติบใหญ่ เพิ่นว่าบุญหากบ่ดอกมีขาย คันแม่นไผอยากได้ให้โตเจ้าดอกก่อเอา เอ้า หันมาใส่รายชื่อรายนามแหน่จักหน่อยเนาะ ผู้มากินมาทานแต่ตอนเช้านะครับ ขออ่านรายชื่อเด้อ อนุญาตบาดคำเด้อ อีพ่ออีแม่นะครับ <laughs> หาลางเทื่ออ่านผิดอ่านพลาด คันผิดหน่อยๆก็ปล่อยผ่านโลด คันผิดหลายๆก็จั่งโอ้แฮงๆเนาะ <laughs> ธรรมดาล่ะ ผู้หนึ่งเขียนผู้หนึ่งอ่าน ปกติตอนเข้าโรงเรียน ผู้ข้านี่ก็ว่าแม่นได้ 4.5 บ่ได้ภาษาไทยก็ได้ <laughs> ฟังเบิ่งผู้ใด 4.5 มาอ่านรายชื่อพี่น้องบ้านเทพ มันสิยังพอ 4.5 บ่ หรือสิเหลือ 0.5 นะครับผม เอาเริ่มแรกนะครับ ก็มีคุณพ่อนะครับ สุภชัยนะครับ แม่ประพูน ประยูนบ่ แม่นพ่อพานจะได้มาคือ ยอยักษ์จะได้มาคือพ่อพาน จังซี่ตัวผิดแล้ว เห็นบ่ เดี๋ยว 0.5 เลยข่อย พ่อสุภชัย แม่ประยูนนะครับ ชุ่มมากนะครับ 500 บาทนะครับ คุณแม่จันทนานะครับ เลิศวิเศษมงคลนี่ก็ 500 บาท แม่สาครแดงพวงนะครับ หมอนหนึ่งลูก เงิน 200 บาทนะครับ ต่อมากับพระมหาประสงค์นะครับ เมธ อันนี้อ่านยากๆเลย ขออ่านนามสกุลพระนี่อ่านยากๆเลย <laughs> นะครับ พระมหาประสงค์นะครับ 300 บาทนะครับ ต่อมากับแม่เรียนนะครับ แม่เรียนจันทร์สดจังซี่นะครับ บ้านสามหาบ 200 บาท แม่สุนะครับ แดงพ่วงนะครับ หมอนหนึ่งลูก เงิน 200 บาท แม่แหวนดอนโคตรนะครับ หมอนหนึ่งลูก เงิน 200 บาท และคุณแม่คำแผนนะครับ ป่องคำ หมอนหนึ่งลูกนะครับ เงิน 200 บาทนะครับ พ่อบุญศรีนะครับ ขจรมณีนะครับ 100 บาท พ่อ สท นะครับ สาวรสคงเจริญนะครับ 120 บาทนะครับ ต่อมากับพ่อสมเพชร สาริยานี่ก็ 300 บาท พ่อเขียวแดงพ่วงนะครับ บ้านสามหาบ 100 บาท พ่อพันธุ์ลาลุนนะครับ 100 บาทนะครับ พ่อจันลาลุนอีกนะครับ 200 บาท แม่แสวง อุปาริธีนะครับ 100 บาทนะครับ แม่ไข่ดวงตานะครับ หมอนหนึ่งลูก เงิน 100 บาทนะครับ คุณแม่หนูหลั่นนะครับ แดงพ่วงนะครับ บ้านสามหาบ 100 บาทนะครับ คุณแม่รุ่นนะครับ ศรีบุญเรื่องนะครับ บ้านสามหาบนี่ก็ 200 บาท คุณแม่กิ่งบ้านสามหาบ หมอนหนึ่งลูกเงิน 300 บาทนะครับ คุณพ่อสุวรรณา แดงพ่วงนะครับบ้านสามหาบนี่ก็200 บาทนะครับนายปัญจะนะครับ อภักดีนะครับ มันเป็นมุนๆในจากหน่อยหมดในห้อยขาขาเนาะ นะครับบ้านหน้ากลางนะครับ200 บาทนะครับต่อมากับ นายสุรพลจิตการนะครับบ้านเทพคีรีนี่ก็500 บาทคุณแม่พี่ไม้นะครับบัวสมบัตินะครับหมอน1ลูกเงิน100 บาทคุณพ่อ สอท่อนะครับวินยูสงครามศรีนะครับบ้านเทพ800 บาทคุณพ่อศิลป์นะครับเชื้อแก้วนะครับมาจากหน้าซุ้มแซงนะครับ200 บาทนะครับ เงินรวมทำบุญตอนใส่บาทอีกนะครับโอ้2 ตอนนะครับแล้วก็มีเงินรวมทำบุญตอนใส่บาทอีก260 บาทนะครับรวมทำบุญน้ำกันนะครับส่งดวงวิญญาณนะครับของอีเมนะครับอีเมฝุ่นพร้อมด้วยน้องดวงใจนะครับแม่ฝุ่นนี่เป็นคุณแม่ส่วนนางดวงใจนี่เป็นลูกสาวนะครับมื้อนี้เป็นนี่2กองบุญเนาะอนุโมทนาบุญน้ำเด้ออีพ่ออีแม่ผมมากินมาท่านไปแต่เศร้านะครับถ้าฟังสื่อฟังเสียงก็คือสิบ่ได้ฟังดอก ฝ้าวน้ำเขาน้ำน้ำอยู่ <laughs> เกี่ยวท่านได้แล้วนะครับตากกับว่าได้แห้งหลายอันหลายแนวปีนี้ ดำกระท่วมบัดสิเอาขึ้นเล่ากระท่วมคือกันสมบูรณ์แบบเทิงหน้าโคกและก็หน้าห่วยท่วมน้ำกัน <laughs> เอาเป็นกำลังใจพี่น้องสู้ๆนะครับเอามันปานนี่ล่ะลงสีเขาจะบดตีความชื้น <laughs> มันจังสนุกหักความชื้นบัดที่นี่หักลงไปโลด หักหอดเขาแตกนอเขาเน่าพร้อมบุรปีนี้เนาะ สมนำนาลงสีโลด <laughs> อำนวยอวยพรเป็นสังวาสกันแหละอาจารย์เฮา ไปเรื่อยๆอยู่น้ำพีน้ำนอง เป็นหมู่กัน นะครับจนหอดมือแรงหาโมงแรงพุ่นละ คันเจ้าภาพมวนเพิ่นกสิจ้างเฮาต่ออยู่ดอก หามีผู้ลอยถือเลข05เพิ่นซื้อก่อนเจ้ามือบ่อันเพิ่นอาจจะได้เป็นแสน <laughs> ปันได้ก็บ่ได้ซื้อดอกเขาอันก่อน บัดนี้ จังมาดีซาแล้วแนวศรัทธาบ่แตกแบ่งเปรียบดังฝนดอกบ่แรงอันความแห้งนั่นบ่มี โอ้ยน้อแม่เจ้ามาทางมือนี่หน่อยกะสร้างดอกทางแต่ศรัทธาหากมีหลายเปรียบดังไส้ดอกไหล แล อย่าสุมีทางแห่งขั้นใบแดงและใบม่วงให้ไหลมาดอกดังน้ำจะมีแห่งในเรื่องเงิน จนว่าคนใดเอิ่นเจ้าว่าเป็นเศรษฐีคันเจ้ามีงัวควายให้ใหญ่พี่ดอกโตอ้วน คันเจ้ามีหมูน้อยให้กลายเป็นเอ้ย ดอกหมูใหญ่เด้อแม่เด้อคันมีไก่ผู้แก่ให้เป็นอ้วนว่าไก่อู คันมีลูกให้เป็นลูกผู้รอบรู้เรียน เก่งทั้งหนังสือ ให้คนลือว่าไอคิวกว่าทุกคนดอกในค่าย ความรู้หลายจบไปแล้ว ให้เป็นนายปกครองหมู่ อย่าสู่ขูดอกเหี่ยวแห้ง ตระกูลเจ้าเป็นใหญ่คนอือ ขอให้สุขล้นล้นกุศลส่งทวีคูณ ให้สมบูรณ์กายา โรคภัยอย่ามาใกล้ พญามารผู้หัวไหม้ พระราหูเอ๋ย เอ๋ย หัวล้านเมีย เด้อแม่เด้อ อย่ามาแม่ยองยื้อยาม เจ้าให้ห่างหนี อยู่ในคงเขตนี้ให้ขึ้นซื่อดอกลือนาม ขอให้งามสมบูรณ์อันให้หน้าตากา ขอให้สุขเสมอน้ำ อย่าโรยลาบาดเฒ่าแก่ ขอให้สุขดอกเที่ยงแท้ อย่ามีเฒ่าให้หนุ่มเมื่อคืน ถึงสิเฒ่าก็ให้ฟื้นละเป็นหนุ่มดอกขึ้นสาว ขอให้สวยโสภา ดอกดังพรแถลงสี ขอให้ดีไปหน้า ดังพรชัยข้าอวยทรง ขอให้สมมาตรแม่งดอกท่านแล้ว ได้ส่วนบุญนั้นละนามศรัทธาเอ้ย โอ้เอ้ย เอ้ย โอ้เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย ลั่นนาม อาจารย์ว่าสาธุเด้อ คันเจ้าทานไปแล้ว จงมีแต่ดอกความสุข จะสู่มีความทุกข์สิ่งใดให้มาต้อง อย่ามีหมองมีเศร้าเหงาในใจก็ให้สวงสาเด้อ ทรัพย์สมบัติทั้งปวง คันเจ้าหวังอยากได้ให้ไหลเข้าดอกสู่ยาม อยู่ดีมีแฮงเด้อ นะครับ อีพ่ออีแม่ พี่ป้าน้าอา น้องนุ่งนะครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ นะครับ ผู้มาตั้งแต่เช้าเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ผู้ข้ามาบ่ทันนะครับ อำนวยอวยพรไปนำก้น ฝากไปกับสายลมและกะแสงแดด นำฮอดเฮือนฮอดซานพุ้นเด้อ เอา ปรารถนาสิ่งใดให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วกันครับผม